สวัสดีครับท่านผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้นะครับมีผู้ติดต่อมาที่รายการของเรานะครับเพื่อขอใช้พื้นที่ตรงนี้ เล่าถึงประสบการณ์การทดลองขับรถฟอร์ดให้ทุกท่านฟังนะครับขออนุญาตเรียนเชิญบักอ้วนมาดหมาครับเชิญครับ สวัสดีครับบักอ้วนมาดหมา
สวัสดีครับอาจารย์เอกกี้
วันนี้คุณจะมาเล่าประสบการณ์อะไรให้เราฟังครับ
งั้นถ้าคุณพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับผม ก็สำหรับประสบการณ์ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อปี 2565 ครับทางฟอร์ดประเทศไทยได้ทำการจัดการทดลองขับขึ้นนะครับ ก็ได้เรียนเชิญทาง ลูกค้านะครับไปทดลองขับ นะครับ ที่สำคัญครับผมมีคลิปวิดีโอเปิดให้ดูด้วยครับ
อุ้ย คุณบอกว่ามีคลิปด้วยเหรอครับ
ครับ
งั้นขอทีมงานเปิดเลยครับผมทีมงานเปิดเลยครับทีมงานพร้อมไหมทีมงานพร้อมนะครับเปิดเลยครับ กับงานแรกนะครับเป็นงาน Next Gen Ranger Leap the Ranger Light กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า ที่วายโยแคมป์จังหวัดนครนายกนะครับเมื่อวันที่ 3-5 มิถุนายนและ 10-12 มิถุนายน ปี 2565 ซึ่งคอนเซปต์ของงานมีชื่อว่า Do the Undone นะครับ ภายในงานนะครับมีรถยนต์ Next Gen Ranger มาจัดแสดงให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว XL นะครับ XL Plus ตัว Standard XL และที่สำคัญนะครับมีการทดลองขับ Next Gen Ranger Wildtrak ตัว 4x4 นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะ On Road และ Off Road เลยนะครับ บอกได้เลยว่าสนุกมากๆนะครับในวันนั้นนะครับ ส่วนงานที่2นะครับมีชื่องานว่า Next Gen Ford Everest Live Dive Camping นะครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 นะครับที่ฟาร์มม้าเยาวนัทจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งสถานที่จัดงานนะครับห้อมล้อมไปด้วยขุนเขานะครับและที่สำคัญครับเปิด line up ทั้งหมดของ Everest ทั้ง 4 รุ่นย่อยนะครับ และที่สำคัญครับยังได้ทดลองขับเจ้าตัว Everest Bi Turbo 4x4 นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานะ On Road หรือสถานะ Off Road นะครับเพื่อดึงศักยภาพการใช้งานแบบ Off Road มาได้อย่างเต็มที่เลย ซึ่งเส้นทางทดลองขับวันนั้นนะครับเป็นเส้นทางธรรมชาติมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขี่เข้าสวนมันนะครับของชาวบ้านแถวนั้นนะครับ และไฮไลท์ของการทดลองขับรอบนี้นะครับมี1 station นะครับที่มีชื่อ station ว่า Mini Canyon นะครับ Station นี้นะครับต้องการที่จะดึงศักยภาพการใช้งาน 4x4 ของตัว Everest ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เป็นหลุมค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับ แต่รถ Everest 4x4 ตัวเนี้ยก็พาเราออกไปได้อย่างเต็มที่นะครับ และอีกหนึ่ง station ครับคือการขับรถลุยน้ำนะครับ ความลึกประมาณ 80 เซนนะครับ ก็สามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับ และก็สุดท้ายครับเป็นการใช้โหมด Eco Mode นะครับหรือโหมดประหยัดนะครับ ในเส้นทางปกติเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าวันนั้นที่ไปทดลองขับโอ้โห สนุกกันมากๆเลยนะครับ สุดท้ายครับมีชื่อว่า Ranger Raptor Unbeatable Experience นะครับ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมานี้นะครับ ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับ ภายในงานนะครับมีการทดลองขับรถ Ranger Raptor เครื่องยนต์ที่เป็นดีเซล 2.0 ไบเทอร์โบ และเครื่องยนต์เบนซิน V6 3.0 ลิตรนะครับ ภายในงานนะครับมี station ให้ทดลองขับทั้งหมด 9 สถานีนะครับ แต่สถานีที่เป็นไฮไลท์ก็คือสถานีที่เรียกว่า Triple Jump นั่นเองนะครับ งานนี้สนุกมากๆเลยครับ
สุดท้ายนี้คุณอยากจะบอกอะไรครับผม ที่ผมจะฝากบอกนะครับก็คือ หากท่านผู้ใดนะครับ อยากสัมผัสหรือทดลองขับนะครับ ก็เรียนเชิญได้ที่ฟอร์ดสระแก้วครับ
อ๋อ สุดท้ายนี้คุณอยากจะบอกว่า ถ้าสนใจทดลองขับรถฟอร์ดนะครับ เรียนเชิญได้ที่ฟอร์ดสระแก้ว ใช่ไหมครับ งั้นก็ขอขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการของเราวันนี้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอกครับ
นะขอบคุณมากเลย